แข่งกินอาหารที่ขึ้นต้นเดือนนอนหนูด้วยงบคนละสามร้อยบาทเอาไปเลยครับแต่ว่าครั้งนี้เราจะเพิ่มความตื่นเต้นขึ้นหน่อยผมจะมีเวลาให้ทุกคนกินแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น
โอ้
เฮ้ย
แค่ชั่วโมงเดียวเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ให้สามชั่วโมงใช่ไหมมันแบบมันเออระเหยมันเดินแบบเดินเล่นแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินแบบ มันเออระเหยเยอะอะ
ตัวเองแพ้เปล่ารอบที่แล้วเลยแบบ
กูเพิ่งแพ้รอบเดียว
ได้รอบที่แล้วแล้วอ่ะ
แดดสงกรานต์นี้นะครับผม
เป็นภาพที่หาดูได้ง่าย
อารมณ์อร่วยให้ตอนนี้เวลานี่ครับสามโมงสี่สิบสองนาที เดี๋ยวเราเริ่มสี่โมงแล้วกันกินถึงห้าโมง ใครสายทุกๆห้าที ลบหนึ่งคะแนน
โอ้ยคะแนนที่หายากด้วย
ทวนเขาจะกดนะครับ
ครับผมเข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาทวนกฎอีกรอบดีกว่าไปดูกฎกันเลยครับ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะไปกินตาม เราจะไป ไปไหนวะมึง
นี่แหละสถานที่แต่ว่ามันมีเวลาด้วยนะ
เออชั่วโมงเดียวเฮ้ยทุกคนไปวันนี้ก็คือการวิ่งหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะตอนนี้
มีเวลาหนึ่งชั่วโมง แสดงว่าเราต้องวางแผนให้ดีเราไม่สามารถไปแบบมั่วๆซั่วๆได้เดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่าวันนี้วันนี้อาร์ตไปกับพี่ใช่ไหมใช่เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากไกลๆก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยๆกลับมาบ้านเรื่อยๆแผนคือน่าจะตามดีครับด้วน
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพนะฮะ ลองดูได้ครับผมโก้บอกว่าโก้โก้ขายว่าร้านค้าเยอะมากครับ เยอะ ไอ้เยอะแต่ไม่เปิด
หนูว่ามึง เอาจริงๆคิดไม่ออกเลยตอนเนี้ยแล้วมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวด้วย ไปเถอะ
โอเคทุกคนเราอยู่ที่ตู้เต่าบินนะครับเพราะฉะนั้นเมนูขึ้นต้นด้วยนอหนูเนี่ยมันก็ต้องไม่พ้นคำว่าน้ำครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเก็บน้ำก่อนอันที่ง่ายนะครับคุณเคยไหมครับคุณมาที่ตู้เต่าบินแล้วคุณก็กดน้ำดื่มถ้าคุณไม่เคย ซื้อน้ำจากตู้เต่าบินในราคาสิบบาทถ้ามันยังใช้เวลาเตรียมเกินสี่สิบห้านาทีนะครับก็เกินไปจริงๆไอ้เชี่ยเตรียมน้ำเปล่ามึงยังเสิร์ฟนานน้ำเปล่าทำยากขนาดนั้นเลยเหรอตู้เต่าบินอะ น้ำเปล่า เต่าบิน น้ำเปล่าน้ำเปล่า
มาถึงเป้าหมายแรกของเราแล้วครับทุกคนร้านขายของชำเจ้าเดิมสวัสดีครับเฮ้ยอาพี่เจอนี่ว่ะเนสวิต้ามันคืออะไรวะอันนี้เท่าไหร่ครับเจ๊บ สิบบาท สิบบาทเนาะ มาซื้อทุกครั้งแต่ซื้อที่สิบบาท <laughs> นี่ซื้อน้อยแต่ซื้อนะ เราได้เป็นเนสวิต้ามาแต่ว่ามันจำเป็นต้องมีน้ำเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเพราะน้ำก็ขึ้นต้นด้วยหนูสี่โมงแปดนาทีแล้วตอนนี้เราไปตลาด มันน่าจะมีขายสักน้ำแหละแต่ว่าก่อนที่ไปตลาดเมื่อกี้ข้างหน้ามีร้านผลไม้แต่ผมเดี๋ยวไปดูผลไม้หน่อยว่ามีอะไรนอนหนูไหมที่คิดไว้คือมีน้อยนาเดี๋ยวไปดูผลไม้ก่อนแล้วเราเข้าไปตลาดโอเค let's go
พี่น้องดวงผูกกันเหลือเกินอ่ะมันจะไม่ทักทายมันก็ไม่ได้เนาะก็ใครมาก่อนก็ต้องได้ก่อนปะละครคุณธรรมต้องเข้าแล้ว
ขอโทษนะคะเมื่อกี้เพิ่งจอดรถป่ะคะพอดีว่ามานานแล้วกินอะไรพูดมาเลย
เอาไงนึกนึกนึกอะไรออกอะพูดมา
จริงๆป่ะไม่รู้เลย ไม่รู้เลยนอกจากน้ำ
น้ำดอกไม้น่ะแปดสิบบาท มันเล็งอยู่ให้เอาไปเถอะ
ว่าแล้วคือในใจอ่ะพี่ออน ต้องมาแน่ๆเพราะว่าที่เนี่ยมันใกล้กับสตูที่สุดแล้ว
นมหนูค่อนข้างหายากอะแล้วแบบว่า มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงซึ่งถ้าสมมติเรากลับไปไม่ทันอะ
โดนลบด้วยนะโดนหักคะแนนด้วย
อะอู้ อือ
ได้แหละ
ทุกคนเจอนมสดโอริโอนมสดโอริโอสั่งไว้ได้ไหมคะนมสดโอริโอค่ะ
ก็มันยืนอยู่ เราจะกินอะไรดีนะ ยืนอยู่ <laughs> ซื้อได้หรอ ว่าแล้ว <laughs> เราไม่ทับกันเราไม่ทับกัน เจอกันครับพูดไม่ได้แล้วเราต้องไปที่อื่นไหมมึง
ไหน
พี่สั่งว่านมฮอกไกโด นมฮอกไกโด
อ่ะไม่ไม่เกี่ยวมันเขียนไว้อยู่ว่านมฮอกไกโดแค่นี้เลยเอานมฮอกไกโดครับยี่สิบเก้าบาท
เอ้ยเดี๋ยวเราไป food market กัน
เออ food hall food hall
เอานักเก็ตไก่หนึ่งครับผม มีเป็นแบบเป็นนักเก็ตไหมครับ อ๋อไม่มีอ๋อไม่มีอ๋อโอ้ยขอบคุณมากครับเสียดายครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาต่อ เจอกัน
สวัสดีครับเฮีย เฮียมีน้อยหน่าไหมอะ น้อยหน่าถึงหน้ายัง ยังไม่ถึงหน้าน้อยหน่าเหรอ ตายแล้วเฮ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะเจอนี่ว่ะ น้ำพริก ปลาดุกฟูมีก้างไหมอ่ะ
ละเอียดเลยอย่าง
ละเอียดเลยเนาะ เท่าไหร่ครับเฮีย นี่ครับได้น้ำพริกมาเดี๋ยวไว้เอาไปกินกันสักอย่างหนึ่ง
เอา นูเทลล่า orange cone ค่ะ คือชื่อจริงๆมันคือนอนหนูใช่ไหมคะ
พี่ซื้อนมสดโอริโอไป
โอเคโอเคได้
อุ้ยไอ้รู้ อะไรอ่ะ
นูเทลล่า
โอ้ยเจ็ดสิบห้าบาทร่ำรวย
รวยไปก่อน
ร่
รวยไปก่อนหาไม่เจอเลยสัก
ไม่ ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเนาะ
ไอติมอาจจะซ้ำนะ แต่มันหายากเว้ย
แต่เอานมฮอกไกโด ไม่มันเป็นเหมือนชื่อเมนูไงพี่
อืม
ก็เราสั่งนมฮอกไกโดไม่ได้สั่งไอศกรีม
เดี๋ยวเราไป food hall ต่อ
โอเค
อันนี้เขาบอกเสี่ยงดูนะเพราะว่าบางบางทีมันอาจจะคนมันน้อยอาจจะไม่มีเลย
เดินเดินโซนนอกก่อนนะ
เออได้ได้ได้
ผมเจอนี่มาครับ นิชิน ว้าว ไอ้เชี่ยกูลืม มันเป็นแบบแห้งเออ ช่างมันครับทุกคนปวดหัวเลยอันนี้เมนูที่สองนะครับนิชินนะครับจากแห้งสู่น้ำ แห้งมันน่าจะอร่อยกว่านี้เส้นนุ่มเหมือนเดิมก็โอเคครับเมนูที่สอง แม่งเลย
ตอนนี้เราได้มาสองอย่างแล้วใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้กินเลยครับเพราะว่าเรายังไม่มีอะไรให้กินอันนี้ผมคิดไปแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อพวกไก่เฮ้ยชิมีอะไรไก่ทอดอ่ะ ใช่ในกล้องเห็นป่ะไอเนี้ยกินไม่ยากน้ำพริกมันมันกินง่ายอยู่แล้วครับแต่อันเนี้ยกินยากเราต้องเคลียร์เราอาจจะต้องหาอะไรที่แบบมันมีรสชาติเพื่อให้มันกินง่ายๆหน่อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวซื้อนมแล้วกัน
นมสดโอริโอค่ะอืม อร่อยว่ะนี่ น้อง น้องน้องชิมเอ้ยน่าสนใจนะไอ้รถอันนี้สามสิบเก้าบาท
ถูกกว่า
อ่ะหยิบมาไอ้รถพูดเกาหลีได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวมึงลองดิไอออนพูดเป็นนะ
안녕하세요 저는ออน ซามินาอะไรกูว่าเรามากลับมาพูดไทยเหมือนกัน
เอานมชมพูค่ะ นี่นะดูดูนะเขาเขียนว่านมชมพูจริงๆ แล้วเดี๋ยวส่วนน้ำอ่ะเราไปหาอย่างอื่นแล้วกัน
นาบาติ อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ร้านค้าร้านค้าของพี่คนเนี้ยไม่เบียร์ไปเลย ไม่ใช่ร้านนุ่มนิ่มที่นุ่มนิ่ม
เอ๊ะเอ๊ะ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเป็นร้านเบียร์นะครับไม่ใช่ร้านนี้นะครับคุณขยับไปอีกร้านนะครับร้านนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยก็คือ นาบิตินะครับผมไม่รู้คืออะไรแต่มันก็ขึ้นต้นที่นอนหนู รสชาติแปลกกว่าพวกแบบ แครกเกอร์หรือว่าแบบที่มันเป็นแบบแนวๆนี้ครับทุกคนแต่อร่อยนะ นาบิติเมนูที่สาม เจอกันเมนูสี่
ก็ตอนนี้เราออกมาจากสวนสยามแล้วนะครับสวนสยามไม่มีอะไรเลยเรามาเจอนี่นี่ที่เด็ดอยู่นี่น้ำพริกเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
เอาแมงดาครับแมงดา ครับผมขอบคุณครับ
ที่จะกินน้ำพริกเปล่าๆอ่ะนะ
นี่มาดูนี่นี่ น่องสะโพกทอดน้ำปลามีน่องสะโพกทอดน้ำปลาไหมฮะ มีเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้า
อุ้ยสี่สิบเก้าเอง
ได้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องนูเทลล่า orange cone มาแล้วนะคะทุกคนเจ็ดสิบห้าบาทก็ยังดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยเนาะ อืออร่อย ไปแม่ขับรถแหละ เดี๋ยวจะให้ดู ขับให้ เพราะว่าเราต้องกินไปด้วย แล้วก็ครั้งเนี้ยคือมันรีบจริงเพราะมันแค่ชั่วโมงเดียวดู
ได้มาแล้วครับแพงนิดนึงสี่สิบสี่บาทครับเพราะว่าเป็นนมดัชมิล high protein เป็นเวย์ ผสมผสมเวย์ชื่อมันคือตรงป้ายเขียนว่านมดัชมิล high protein พอดีว่าช่วงนี้ ดูแลสุขภาพนิดนึงกินคู่กับนม
ไม่ลงขวดเลย
พี่รู้แล้ว เราพับก่อนใช่ปะ แล้วเราก็ยัดเข้าไปแล้วเราก็เท
อ้าว สบายเลย
ไป
อืม ยากเลย
นมอ่ะมันไม่ค่อยมีรสชาติอยู่แล้วเป็นรสชาตินมมันคือนมจืดไอ้เมื่อกี้มันเหมือนเป็นแบบมันเป็นซีเรียล อร่อยว่ะจบแล้วสองอย่างต่อไปเหลือ เดี๋ยวรีบเคลียร์เดี๋ยวไปซื้อนี่ น่องไก่ทอดได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับไปไปน่องไก่ทอดกัน
เข้าไปดูข้างในก่อนนะคะเข้าไปดูข้างในท็อปว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าอยากได้อย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่งในนั้นเนสเล่เยลลี่ส้มเนสเล่ส้มมาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เหรอพี่ครับ
เอาแอดออนไงน้อง ที่ผมเลือกน้ำพริกแมงดาเพราะว่าอะไรปะ
ทำไมพี่
มันไม่เผ็ด ผมขอแค่กินน้ำพริกอันนี้ให้หมดก่อนแต่น้ำพริกกินง่ายกินหมดอยู่แล้ว
อะไรแก้เผ็ดแต่ไปหาแก้เผ็ด
อุ้ยทุกคน นี่เมื่อกี้ผมเข้าไปร้านยานะครับเจอนี่ครับนมอัดเม็ดตอนแรกจะกินนมกล่องครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีคนกินแหละก็เลยกินนมอัดเม็ดแล้วกัน ตอนเด็กกูชอบกินได้ไงวะ รสชาติเหมือนนมผงเลยไม่รู้เท่าไหร่นะ สี่ป่ะ
สี่
สี่ เดินครับ เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงครับทุกคน และแข่งกับเวลาไปครับ
ตอนน่องไก่ทอดน่องหนึ่งน่องเท่าไหร่ครับ น่องละยี่สิบเนาะเอาน่องหนึ่งครับขอบคุณครับ ได้ได้ได้รีบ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 เออพอพอเวลาชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วแม่งดูแบบ
รีบนั่นแหละ
มัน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 ดูกระตือรือร้นดีทุกคนมันดูแบบ เออเราเหยไม่ได้อ่ะ อือหือ เรื่องกับข้าวนี่โคตรอร่อยวะนี่น้ำพริกครับ น้ำพริกเอ่อกุ้งสามรสแม่ละซัดนมไปหมดเลย
นั่นน่ะสิ
ทำไมเราไม่กินไก่กันวะ
นั่นน่ะสิพี่
นี่ที่คิดไว้ครับคือจะกินอย่างนี้ อืมเพิ่งเคยกินนะกุ้งสามรสปกติเคยกินแต่พวกน้ำพริกแบบ ปลาดุกฟูอะไรเงี้ยเคยกินแล้วแต่นี้คือเพิ่งเคยกิน คล้ายๆต้มยำไปตลาดก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วเรามีเวลาน้อยเราไปลุ้นนี้ดีกว่า ลุ้นพวกมาสาย
เฮ้ยทุกคนล่าสุดขับผ่านเจอน้ำเต้าหู้แต่น้ำเต้าหู้แป๊บนึงนะเดี๋ยววิ่งลงไปก่อนมีน้ำเต้าหู้ไหมคะ น้ำเต้าหู้หมดลูกน้ำเต้าหู้หมดเนี่ย เสียดายมากน้ำเต้าหู้หมดแล้วทุกคนแล้วคุณป้าขายถูกมากสิบบาทเองอะ
มาเจอ น้ำโอชายา ไม่มีใครเหมือนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ น้ำโอชายาไหม ไปค่ะไม่เหมือนใครแน่นอนไม่เอาแล้วน้ำเต้าหู้เอาน้ำโอชายานี่แหละ
คือตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับผมต้องหา ต้องหาของแล้วฮะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรนกพิราบ ผักกาดดองกูเอาเลย แล้วกูเอาเลยมาที่เซเว่นต่อครับผม อันนี้ต้องเอาด่วนเฮ้ยอันนี้อะไรอะ เฮชนา
นาบาติ
นาบาตินาบาติไม่รู้เอาเลยแหละ
หกบาท
หกบาท
ทุกคนผมเจอนี่ครับ นัทวอลเคอร์จากร้านกาแฟนะครับแปลกตามากแต่มันน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนถั่วนะครับทุกคนถั่วแบบถั่วนู่นถั่วนี่อ่ะเนี่ย ถั่วหลายๆอันรวมกันนะ ขวัญใจ ประธานสายดื่มนะครับแนะนำเลยอย่างนี้ห้านัทวอลเคอร์เจอกันอย่างต่อไป
ทุกคนเจอน่องไก่น่องไก่มีน่องไก่ไหมคะ ไม่มีจ้า ไม่มีหรอตั้งแต่น้ำเต้าหู้แล้วหมดหรอ ระหว่างนี้เรามากินนองชิมกันดีกว่าเราต้องออกเสียงให้มันเป็นแบบ โซคารีไตว้าวสวมแหวนให้ค่าทีกลัวเข้ามือนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันต่อค่ะ ต่อให้น้ำเต้าหู้เราหมด
น้อง
น่องไก่ไม่มี
แต่เราจะหาให้ได้เราจะสู้ที่สุดเราจะสู้เราจะสู้
ไป
เดี๋ยวฟ้าลงไปลงไปหาอะไรดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูไปจอดรถเพราะว่าเวลาตอนนี้ไม่ได้แล้วไปที่ดูไปเกือบครึ่งอ่ะคือมันไม่มีเลยนะ ไม่มีนอนหนูเลย เราไปหาเนื้อดีกว่า
เวลาเหลือ ยี่สิบนาทีครับ ไม่ถึง ยี่สิบโดนสิบเก้านาที ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนะครับ เป้าหมายผมมาคือผมอยากได้เนื้อย่าง
มึงเจอใครบ้าง ซื้อเหรอคะ
เออมาเดี๋ยวมาหาเนื้อย่างครับ
อ๋อ ก็มาหาเนื้อย่างเหมือนกัน พี่หาเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้ออะไรเนื้ออะไร
เนื้อวัว
อ๋อโอเคโอเคเนื้อวัวเนาะงั้นเราไปหาเนื้ออื่นดีกว่า
เจอฟ้าว่ะ
ไม่คิดไม่ฝัน
แต่มันไม่มีแล้ววะไม่มีจริง ทวนตลาดนี้ไม่มีเนื้อย่าง
ว่าเราต้องรีบซื้อเนื้อ เนื้อแดดเดียว เดี๋ยวลองไปดูร้านส้มตำมีเนื้อแดดเดียวนะทุกคน เอาเนื้อแดดเดียวอะค่ะ เดี๋ยวเรารีบซื้อแล้วก็รีบอพยพกันดีกว่าค่ะทุกคน
ตอนนี้เหลือ สิบห้า นาทีครับ เราต้องกลับบ้านแล้วเรากินได้น้อยไปวะ
สี่อย่าง
สี่อย่าง แต่ว่าเราใช้เงินไปแค่ เก้าสิบเก้า บาท เอางี้ไปไก่สุมหัวหน้าบ้านก่อนเผื่อมีน้ำเดี๋ยวเมนูต่อไปต้องเป็นน้ำแหละ อาหารไม่ทัน
อันดับแรกครับจากโลตัส นกพิราบอะไรสักอย่าง อันนี้คือผมขออนุญาตกินรวมเลยนะ เพราะว่าเวลามันน้อย นี่ อันที่สองคืออะไรไม่รู้ นาบาโลนอะไรสักอย่าง
พี่อ้อมเหมือนพี่กินบทลงโทษอะตอนเนี้ย
เออว่ะ
ของแท้
ถ้ากูกินดีดีดิบๆได้กับเพี้ยดิบๆได้ นกพิราบได้สบายมากเลย ใครว่าผมจะแพ้วะ ขนาดชิวนะวันเนี้ย เข้ากันเฉยเลย
เข้ากันเลยเหรอ
อืมแปลกว่ะ เข้ากันในปาก แต่ไปเสียในท้อง <laughs> ขอรักกินหน่อยครับเหลือราคาห้านาทีแล้วครับผม
ผมไปเจอนี่มา เนียนนาที่ Golden Paste นะครับ Golden Paste เนี่ยก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบของแบบเหมือนของ โอท็อป นะครับ มันน่าจะเป็นเหมือนมันนะครับผม ชื่อเนียนนา อย่างที่เท่าไหร่วะหกหกใช่ไหม เนียนนาครับ อุ๊ย อร่อยว่ะ ไปตามตามกันได้นะครับ เนียนนา ผมว่าเวลาใกล้จะหมดแล้ว ต้องรีบแล้วฮะ
ไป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 เหลือสิบนาทีแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอดูหน่อยนะครับ มีนมหวานไม่ได้ว่ะ ไม่มีนอนหนูครับทุกคน
แต่มีเนื้อนุ่มนะพี่
ไม่มันคือราดหน้าเนื้อนุ่ม มันคือกะเพรา เนื้อกะเพรานู่น มีนอนนะนอนบ้านเธอ ไม่มีครับทุกคนแต่ว่าพอชั่วโมงหนึ่งมันสนุกนะ มันดูแบบ มันต้องรีบอ่ะ มันมันเอินเอินเอินเลยเหยไม่ได้ กลับบ้านกันไปลุ้นกันว่า ใครมาสายมั่ง let's go
ทุกคนคะเราเจอน่องไก่ค่ะ แล้วราคา ถูกมากยี่สิบสามบาทไปเวลาจะหมดแล้ว ทุกคนเราเจอนี่น้ำฝรั่งน้ำฝรั่งน้ำฝรั่งไปเร็วไปเร็วสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาท
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะทุกคนรีบมาก สภาพกี่โมงแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบทุกคนกินอะไรก่อนดี อืม น้ำโอชยะอร่อยมาก อือหืออร่อย อร่อยเราจะไม่แวะอะไรแล้วเพราะว่า ไม่ทันแล้วขอตัว กินทุกอย่างให้หมดก่อนนะคะทุกคน
เนลลี่ นี่นะครับ ของดี อันนี้เคยกินตั้งแต่ตอนเด็กครับไม่รู้ว่ามันยังมีขายอยู่ ตอนนี้นะครับทุกคนเหลือเก้านาทีครับทันแน่นอนครับผมกะเวลามาแล้ว เจอกันครับ เท่าไหร่วะเจ็ดปะ
เจ็ด
น่าจะเจ็ดมั้งครับลุย
นี่คือน้ำฝรั่งของเรา อืมอร่อยสภาพเหมือนกูไปสู้กับอะไรมาสักอย่างเลย เปียก ต่อไปตามด้วยน่องไก่ อืม เนื้อนุ่มมากตอนนี้หมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นอะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูค่ะ Let's go
และตอนนี้ ห้าโมงแล้วครับตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไปทุกๆห้านาทีที่ผ่านไป ใครที่มาช้า จะโดนหักหนึ่งคะแนนโทษฐานที่ไม่ตรงต่อเวลาซึ่งตอนนี้นะครับคนที่มาแล้วมีใครบ้างมีผมเบมาแล้ว มามาแล้วคนที่ยังไม่มาคือออฟ
กับพี่ออน
กับออนแต่แต่พอแต่พอ หนึ่งชั่วโมงแล้วมันดูนี่ปะ
รีบทุกอย่างพี่เป็ดพี่เป็ดผมซื้อปั๊บแบบวิ่งออกจากร้านแล้วก็ถ่ายวิ่งออก
ใช่ต้องกินใช่ป่ะ
เออแล้วแบบรีบกินอ่ะ
อ่ารอดตัวไปรอดตัวไป
ผมขับเรือไป
ห้าโมงหนึ่งนาทีรอดตัวไปรอดตัวไป เฮ้ยถึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวดันดันดันห้าโมงสามเลยอ่ะก็เรียกว่า วันนี้ครับเพื่อนทุกคนไม่มีใครมาสายเลยแล้วก็วันนี้ บทลงโทษอาร์ต spoil พี่หนึ่งแล้ว
อาร์ตบอกแย่มาก
จะเป็นไรมาลุ้นกันและตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาประกาศกันเลยดีกว่ามีใครแบบอยากแบบคิดว่ามั่นใจสุดๆเลยไหม
บอกเลยว่าผมไม่มีอะไรมั่นใจสักอย่าง
มีใครมั่นใจสุดๆเลยไหมครับ
ไม่มี
อยากไม่มี
มีใครอยากอาสาเลยแบบอยากประกาศคนแรกประกาศคนแรก ออฟเลยเหรอ
ผมขอเลย
ออฟนะครับกินได้ทั้งหมดหนึ่งสอง ห้าอย่าง อย่างแรก นับไปครับตอนนี้มีห้าชูห้าไหมครับ
ห้าเอาไว้
ซ้ำเมื่อไหร่ก็หุบอันแรกเลย นมฮอกไกโด มีซ้ำไหมครับ
อ่ายังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อย่างที่สองนะครับน่องไก่ย่างห้าดาว พี่กินน่องไก่เหมือนกันพี่กินน่องไก่ทอด โอเคเหลือสี่นะครับ
น่องไก่
นกพิราบผัด นกพิราบผักกาดดอง
นี่เป็นไง
เกิน
เจอดอกนี้เข้าไป
นกพิราบเลยเหรอ
คือยังไงคือมึงขับชนคือมึงขับชนแล้วมึงก็หยิบ
ไม่มอไซค์ไงถอดหมวกกันน็อกอ้าปากงาแล้วบินเข้าเลยมันเป็นผักกาดดองตานกพิราบแต่ในเซเว่นมันเขียนว่านกพิราบผักกาดดอง
แล้วก็ต่อไปเป็นกินอะไรวะนาบาติ เอาซ้ำเบฟเหรอ โอเคซ้ำเบฟครับ อีกอันสุดท้ายจะเป็นน้ำพริกแมงดา
มีใครกินน้ำพริกไหม
อ้าวนิ่งครับสามคะแนนครับ
พี่กินน้ำพริก
อ้าว แล้วก็แอคตั้งนานเลย เอ้าพุ่งสิครับ
ออมนะครับกินไปทั้งหมดสองอย่างเงินเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
โอ้ยเยอะ
เยอะนะ เยอะนะโอเคต่อไปใครมีใครอยากแบบเสนอตัวไหมครับ
โอเคครับหลังจากที่ฟังจำนวนของออฟแล้วผมว่าผมพูดดีกว่า
อ่าโอเคเป็นเบฟนะครับเบฟนะครับกินได้ทั้งหมดเจ็ดอย่าง
อุ้ย
ไปหาที่ไหนวะ
อย่างแรกครับนาบาติ
อั
นนี้สามเหลือหกนะครับเนลี่
ช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ใช่ขนมแผ่นเล็กๆ
ไม่รู้จัก
อันละสองบาท
นมอัดเม็ด โอเคไม่ซ้ำนะครับกินเนียนนา ขนมอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเนียนนา
อ๋อไอ้ฟูฟูพูดได้ป่ะ
นั่นนาเนีย
แล้วก็กินนิชชิน
เออเฮ้ยไม่มีใครกินเลยเหรอ
นึกไม่ถึงเลยว่ะ
เออว่ะนิชชินมันคือแบบของใกล้ตัวจัด
นัทวอลเกอร์ ไอ้นี่มาเวขนมเยอะ แล้วก็สุดท้าย กินน้ำเปล่า ทุกคนคงสงสัยกันว่าน้ำเปล่าน้ำอะไรน้ำแบรนด์หรือเปล่ามันซื้อจากตู้เต่าบิน เมนูชื่อน้ำเปล่าคืออันเนี้ยเราเราคุยกันแล้วทุกคนว่าเราเราจะเอาอะไรเป็นหลักสุดท้ายเราเราเอาแบรนด์เป็นหลักคือถ้าเราไปกินน้ำดื่มเพียวเนสเล่
ก็โดน
ก็โดนแบน
ใช่อันนั้นเรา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 นับว่าเป็นแบรนด์นะครับอ่ะเขาบอกว่าเบฟนะครับได้ไปทั้งหมดหกคะแนนเงินเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท อันนี้ได้ข่าวมาไอ้เบฟมึงแบบตั้งกลุ่มเปล่า ไอ้เบฟมันตั้งกลุ่มมีคนมีคนอยู่ในกลุ่มสามสิบคนแบบน้องวันนี้กินนอนหนูนะพิมพ์มาหน่อยแล้วเด็กๆก็ส่งมาแม่งเอาเรื่องดีกว่าต่อไปใครจะเอาก่อนครับ
หนูแล้ว
ฟ้านะครับฟ้านะครับกินได้ห้าอย่าง
เยอะเยอะ
ก็เยอะอยู่
อย่างแรกเลย กินนูเทลล่า orange scone
ขอร้องแหละ
มีใครกินนูเทลล่าไหมไม่มีนะครับ
เ
แล้วก็กินเนสเล่เยลลี่ส้ม
โอเคโอเค
นมชมพู
คลาสสิกจังวะ
น้ำโอชายะเย้ อันนี้ฟ้าบอกพี่แล้ว ในร้านโอชายะมันมีเมนูชื่อว่าน้ำโอชายะ
ใช่น้ำโอชายะ
เนื้อแดดเดียว ไม่มีซ้ำไม่มีใครกินซ้ำฟ้าเลยครับแล้วก็ฟ้านะครับได้หมดห้าคะแนนโดยที่เงินเหลือหกสิบบาทครับ
ผมขอความมั่นใจที่ผมออกไปเอาเอากลับคืนมาหาผมก่อนได้ไหม
ลงมาเลยต่อเป็นออนครับออนกินได้ทั้งหมดน้อยมากกินได้ทั้งหมดสี่อย่าง
ได้เสียวอยู่เฮ้ยได้เสียว
อ้าวสี่อย่าง
ได้เสียว
อย่างแรกครับ น่องไก่
อ้าวสาม
น้ำฝรั่ง
ไม่สาม
นองชิม
ใช่
แต่ขนมนองชิมครับ
เด็กนอกเด็กนอกเป็นนี้นี่เอง
ฟ้ากินนมอะไรไปนะ
นมชมพู
ออนก็กินนมครับ
นมอะไร
นมสดโอริโอ ไม่สามออนได้ไปสามคะแนน โดยที่เงินเหลือ
สี่อ่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทเหลือมึงกับกูแล้ว
ไอ้ไหนว่านกตัวตึงวะโก้
ก่อนที่จะมาประกาศผมกัน ขอดูบทลงโทษหน่อย
อะไรอ่ะ
มันมีชื่อว่า Mocktail to the Hell ครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือน้ำปั่นบวกพริกใส่น้ำแข็งต้อนรับ summer
น้ำผักปั่นใส่พริก
ใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มความเย็นให้
โอ้ไป the hell เลย
ต้อนรับ summer แล้ววันพี่พี่กินได้ทั้งหมดสี่อย่างแรกเลยน่องไก่
อ่ะสาม
สามได้เสียวได้เสียวน้ำพริกกุ้งสามรส
สาม
แล้วพี่กินเนสวีต้า
เออไม่ตาม
อ๋อคนละอันนี้เล่
อันสุดท้ายเป็นนมแต่พี่กินนมดัชมิลไฮโปรตีน
อ่า
อีกนี้ก็วัด
ออฟเหลือเงิน ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ร้อยเจ็ดสิบสี่
แต่พี่เหลือ แต่พี่เหลือสองร้อยหนึ่งบาท
เฮ้ยไอ้ผักกาดดอง
ไม่ผู้แพ้ในวันนี้นะครับได้แก่น้องออฟครับ
เก็บเก็บมาให้หมดไอ้ที่มึงมั่นใจก่อน
อ่ะโกะรออะไรอ่ะ
โก้อยู่ไหนอะ
Mocktail to the Hell
ไปเราจะลงนรกไปด้วยกัน
เอาน้ำเปล่าให้น้องๆหน่อยเอาน้ำเปล่าให้น้องๆหน่อย
พิสูจน์กลิ่นก่อนไหมมึงกับกูพิสูจน์กลิ่นก่อนนิดนึง ผมไม่เคยโดนนี่
พี่ไม่ฟังผมไม่น้ำพริก
จากไปกับบทลงโทษสองคนนี้นะครับไม่ต้องมาเรื่องสแกนเรื่องเวลาเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าอยากให้กินตัวอะไรคอมเมนต์มาครับชนไม่ต้องไม่ต้องหมดกันแล้ว
Go to the hell เลย
อ้าวไอ้รถอยากชิมอ่ะ
แม่แม่แม่ย้อย แม่ย้อย แม่ย้อย แม่แม่แม่ย้อย